คนมันนี่อยู่แคมป์ของสะหวันนะเขตเนาะ
สวรรณเขตสวรรณเขต
มากับแอดมินที่ผู้งามคือเก่ามาเด้อทุกคนมาเด้อ คืนนี้ปักหลักอยู่แคมป์ของ เจอได้เจอได้บ่ได้อยู่ไกลอยู่ไกลมาเลย
อย่าลืมอย่าลืม เนาะ อย่าลืมมาลินนำแอดมินกับบ่าวโต้นะแรงพอกันแคมของ
เจอกันแน่นอนหน้าวัด หน้าวัดเด้อทุกคนเด้อ ที่ลานพญานาคเนาะ คือว่าปักหลักอยู่นี่เด้อสำหรับคืนนี้บ่ได้ไว้ใช้ดอกมัน
เพื่อนแพ้เพื่อนแพ้ที่จริงอยู่เพื่อนแพ้พุ่น
เด้อ
เพื่อนแพ้ของผ่าพุ่นอยู่นี่มันนี่ยังอยู่นี่นี่คืน เออมีแต่นางสาวไปนั่นแหละนางสาว
รอ เด้อ Hello How are you สวยสวย pretty สวยมาก โอเค Thank you
อ๋ออินเดีย
อ่าตัวใหญ่นะทุกคนนี่ ไปไปทุกคนไปมื้อนี้เสียอย่างเดียวมื้อนี้ มากับเสีย แอดมิน
เสียเสียหมวกแดงเสียหมวกแดง
ฝาก
เสียหมวกแดงเด้อวันนี้ล่ะ
กำลังสิเริ่มเต้นเนาะ
เสียหมวกแดงที่เลี้ยงมาแรงเข้มของ
อ่ะ
เจอกันแน่นอน
บ่ยากทุกคน จัดเต็มที่แน่นอนสำหรับคืนนี้คืนเดียว มีงบกัสองแสนพี่น้องวันนี้มามื้อนี้
สองแสนบาท
สองแสนบาทกินเต็มที่เลยงานนี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเนาะทุกคน ถ้าค่ำกว่านี้อาจจะมีคนหรือว่า ชาวบ้านมาออกกำลังกายหลายกว่านี้เนาะชาวบ้านเขาหลายกว่านี้สีขาวงาม อ่าส่วนที่แนมเห็นใกล้ๆทางไหนก็คือคูก็คือ ขัวข้ามแม่น้ำโขงเนาะขัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่สองเนาะ ระหว่างสะหวันนะเขตมุกดาหารเนาะ ส่วนยับลงมาทางใต้นั่นหนึ่งก็จะเป็นลานลานพญานาค พญานาคใหญ่เลยทุกคน พญานาคสีสีขาวเนาะหรือว่าสีเผือก นี่ผมว่ากันว่าฟอกหลังเนาะทุกคน หลายแต่มาแรงกว่านี้อาจจะมีหลายกว่านี้เนาะ เพราะว่าเป็นเวลาเลิกเวียกเลิกงานเนาะยามค่ำๆแลงๆแบบนี้เนาะทุกคน ทุกคนทุกคนส้มเรือหรือว่า แนวโค้งฝั่งนั้นเนาะทุกคน ก็เทียบกันแล้วกับความแตกต่างเนี่ยก็ถือว่าหลายสมควรนะพี่น้อง สำหรับ ฝั่งลาวกับฝั่งไทยเนาะ ถึงการพัฒนาเนาะบ้านเขาจะพัฒนาไปหลายกว่าบ้านเราเนาะ สำหรับบ้านเรานี่ก็ยัง ยังช้าเนาะ มาทุกคนมามา อีกบ่นานเจอกันพี่น้อง ประเทศไทย ทางสงกรานต์เนาะ อ๋อ มีเฮือนล่ม น่าเสียดายทุกคนมาบ่มีผู้เนาะมามากับแอดมินสองคน อยู่นี่พี่น้อง ออกกำลังกายเนาะตัวบอลฟิตเนสเนาะทุกคน ครบเครื่องพี่น้อง สาวสาวต่างประเทศเนาะ กีฬาพี่น้องออกกำลังกายยามแลงๆเนาะ แคมของแคมสะหวันนะเขตทุกคน เป็นไงดิ ยามแลงๆ มาเที่ยวเนาะแคมของเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศ ตัวเมืองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่ามีความ พัฒนาไปหลายเติบเนาะทุกคน ถือว่าเป็นแขวงหรือว่าจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาวทุกคนแขวงสะหวันนะเขตเนาะ พาพี่น้องเลาะๆไปเลย ตลาดเรือนซ่านบ้านรองหรือว่าตึกเรือนทุกคนสบายดี ตามทางก็มีแม่ค้าพี่น้องขายจามขายเอ็นเนาะ อันนี้เป็นเส้นทาง ทางโรงหมอเนาะทุกคน โรงหมอแขวงสะหวันนะเขตเนาะอาจจะเป็นเส้นนี้เนาะ วงเวียนวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยพอกระโดดเนาะทุกคน สำหรับแขวงสะหวันนะเขตจะมีวงเวียนหลายวงเวียนเนาะ เป็น วงเวียนติ๊บข้าวใหญ่แล้วก็วงเวียนกระบองแล้วก็ วงเวียนไดโนเสาร์เนาะแล้วก็วงเวียนพระขวัญพระขวัญใหญ่เนาะทุกคน อ่าทุกคนหลังจากเอาเติมน้ำมันรถแล้วเราก็จะเดินทางต่อเนาะเดินทางเลาะต่อเนาะ ระยะสองข้างทางเนาะทุกคน ก็ สำหรับสองข้างทางเนาะคนส่วนหลายจะเห็น จะเห็นแม่เลขเนาะคือว่าขายหวยตามแคมทางเลยเนาะมีแต่ สาวส่ำน้อยนะทุกคนนะตาฮักตาแพงคือว่าแถวเขตบ้านเราในเมืองสะหวันนี่จะเห็นหลาย แม่นขายเลขเนาะขายเลขขายหวยเนาะทุกคน